ครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดคอกนะครับ ปรับพื้นคอกเป็นที่เรียบร้อยครับ ขนขี้วัวออก ขนออกหมดเลยนะครับ ที่เป็นกองๆ เห็นไหมครับ ที่มันเป็น แฉะๆนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ โซนเนี้ย ขนออกไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห เป็นหลุมเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ หลุมเบ้อเริ่มเลยครับ ครับ เป็นหลุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้น คอกนี้เขายังชั่วครับ คอกนี้ไม่เละ อ๋อ คอกนี้เละเลยครับ ครับ แล้วก็เอาออกหมดแล้วนะครับ ที่มันเป็นขี้เป็นโคลนเละๆอะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำเศษฟางนะครับ เศษฟางมา รองพื้น แล้วก็ เอาดินมากลบนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับท่านผู้ชมครับว่า หลังจากที่เรา นำฟางมาปูแล้วก็กลบด้วยดินจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็นำฟางมาโรยแบบนี้นะครับ มาปูไว้แล้วครับ ฟางปูตรง หลุมนะครับ ตรงหลุมแบบนี้ครับ นำฟางมาปูไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ นำ ดินนะครับ มาเททับถมดูสิครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สภาพหลังจากที่นำ ฟางนะครับ ไปปูรอง ก้นหลุม <laughs> ก้นหลุมอุกกาบาตนะครับ แล้วก็ นำดินมาถมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันอีกทีนึงนะครับว่า อีกสักสัปดาห์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ นี่เรารองพื้นด้วยฟางนะครับ เพื่อให้มันดูดซับข้างล่าง แล้วก็เราปูด้วย ดินนะครับ ดินก็ไปขุดแถวนี้แหละครับ นะครับ ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ คอกวัวบ้านๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำวัว <coughs> เข้ามาผูกครับ ผูกล่ามไว้แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ โดยที่ยังไม่ให้มันมายืนมาเดิน ในบริเวณที่เราถมใหม่นะครับ ในการผูกวัวตอนกลางคืนเราก็จะผูกแบบสั้นๆนะครับ ให้มันนอนได้เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็ท้องครับ ตัวนี้ท้องแก่แล้วครับ นมลงแล้วนะครับ น่าจะไม่เกิน 2 อาทิตย์ น่าจะคลอดครับ เป็นการปรับปรุงคอกนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ตามสไตล์คนเลี้ยงวัวแบบประหยัด <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ท้อง 3 ตัวนี้นะครับ ก็ผูกมัดไว้ก่อนนะครับ 3 ตัว ผูกมัดไว้ครับ ส่วนคู่แม่ลูก 2 คู่นี้ ก็ต้องรอสัปดาห์ถัดไปครับ ถึงจะมาปรับปรุงคอก ปรับปรุงที่นอนให้เขานะครับ คอกนี้ก็ถมไปแล้วนะครับ ใช้ดินถม ครับ คอกนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ครับ อยู่กันคู่แม่ลูกครับ ก็สะอาดสะอ้านดีครับ ยังไงครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องอาจารย์หนานต่อยนะครับ พาท่านมาดูการปรับปรุงคอก <laughs> ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ